สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเอกพรวดีนะคะ จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ บทที่ 7 ทศนิยม วันนี้เราจะขึ้นเรื่องทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่า 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อไปนะคะ ค่ะนักเรียน ทศนิยม2ตำแหน่งที่น้อยกว่า 1 นะคะ ทศนิยม2ตำแหน่ง คือมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม2ตัวนะคะ ทศนิยม2ตัว แล้วก็เลขโดดทศนิยมตัวที่1 ตัวที่1นะคะ เป็นทศนิยมตำแหน่งที่1แสดงจำนวนของ ส่วนใน กี่ส่วนใน10ส่วนที่เท่าๆกันนะคะ ต่อไป เลขโดดตัวหลัง จุดทศนิยมตัวที่2นะคะ เป็นทศนิยมตำแหน่งที่2แสดงจำนวนว่ากี่ส่วนใน100ส่วนที่เท่าๆกัน พูดอย่างนี้นักเรียนยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างรูปนี้เป็นรูปของ ตาราง100นะคะ100เนี่ย แล้วรูปนี้มีแรงเงากี่รูปคะ1รูปนะคะระบายสีแรงเงา1รูป1ในส่วน100เขียนเป็นเศษส่วนก็คือ เศษ1ส่วน100นะคะ แสดงเป็นจุดทศนิยมดังนี้ค่ะ 0.01 ทำไมเป็น 0.01 เพราะทศนิยม1ตัวนะคะ ทศนิยม1ตัวเนี่ย มันจะเป็นส่วน10ดังนั้น2ตัวต้องเป็นส่วน100นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันมีความแตกต่างยังไง หรือต้อง ทำความเข้าใจยังไง เรามาดูข้อต่อไปกันค่ะ ค่ะ มาดูรูปต่อไปนะคะ ว่าตารางนี้มันตารางร้อยนะคะ มีรูปแรงเงากี่ส่วน เด็กๆลองนับสิคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ใน ส่วนร้อยนะคะ1ในส่วน100เนี่ย จะแสดงเป็นเศษส่วนก็คือ5ส่วน100เขียนทศนิยมด้วยว่าอะไร 0.05 นะคะ 0.05 นะ ถ้า ครูเอ๋ยังไม่ได้ทดสอบให้เห็น เมื่อกี้เนื้อที่มันน้อย เรามาทดสอบว่าทำไม5ถึง5ส่วน100นะคะ เศษ5ส่วน100ถึงได้ 0.05 มาดูกัน วิธีละคะ คือ เอา100หาร5ครูขาทำไม100มันน้อยกว่า5มันหารได้ด้วยเหรอคะ มันหารได้เรามีวิธีทำนะ ดูนะ อ่ะ ใส่จุด เติม0 เมื่อหาร100 100หาร50ได้ไหมคะไม่ได้ ก็ใส่0ข้างบน1ตัว และตรงหลังเลข5อีก1ตัว นะ พอไปปุ๊บอ่ะจาก500ตอนนี้เป็น500 100หาร500ได้ไหมได้แล้วนะเป็น5ใช่ไหมคะ5คูณ100ได้500เอามาลบกันได้เท่าไหร่คะ0 0 0ดังนั้น เศษ5ส่วน100นะคะ หาแล้วได้จุดทศนิยมเท่าไหร่ 0.05 นะเด็กๆพอเข้าใจไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ มาดูการเขียน 0.05 เขียนเป็นหนังสือเหมือนเลยปกติเลย 0.05 ไม่อ่าน เป็นหลักหน่วยเหมือนหลักหน่วยร้อยละพัน หลักสิบ ถ้าหลังจุดทศนิยมต้องอ่านเรียงตัวนะคะ คอนเซปต์เดิมต้องอ่านเรียงตัวนะโอเคไปต่อไปข้อต่อไปนะกันนะคะ มาดูกันข้อต่อไปนะคะ รูปนี้เป็นรูปตารางร้อยเหมือนกันนะคะตารางร้อยเนี้ย มาดูซิมันได้กี่ส่วนนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ไม่พอมีแรงอีกใช่ไหม11 12 13 14 15ดังนั้นได้เท่าไหร่คะ15ส่วนใน100ส่วนหรือเขียนในรูปแบบของเศษส่วนก็คือ15เศษ15ส่วน100แสดงด้วย เป็นทศนิยมเท่าไหร่คะกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งทีนี้มันเพิ่มเป็น2แล้วตอนแรกเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เป็น 0.5 ใช่ไหม 0.05 จากคราวนี้มาเป็น 0.15 เริ่มมีตัว2ตัวขึ้นมาเห็นแล้วใช่ไหมคะ เริ่มแล้วมีความนักเรียนสังเกตได้หรือยังนะคะ ต่อไปนะคะอ๋อคุยเขาพลาด ขออนุญาตอันนี้ผิดเดี๋ยวครูเอ ขอแก้หน่อยนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ 0.15 เขียนเป็นตัวหนังสือเท่าไหร่คะ 0.15 นะคะ เป็น 0.15 ไม่อ่านเป็น 0.15 ไม่อ่านนะคะต้องอ่านเป็น 0.15 นะคะโอเคนะข้อต่อไปกันค่ะ ค่ะนักเรียนมาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไปนี้ตารางนี้ได้เท่าไหร่คะตารางร้อยเหมือนกัน มาดูสิคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แสดงว่าแถวหนึ่งได้10นะคะทั้งหมดกี่แถว1 2 3 4 5 6 7 7แถวแล้วมีแรงเงาอีกเท่าไหร่คะ1 2 3ดังนั้น70เท่าไหร่คะ73 73ส่วนใน100ส่วนหรือพูดง่ายๆว่า เศษ73ส่วน100แสดงด้วยเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ 0.73 ถ้าเป็นทศนิยมจะไม่พูดเป็น73แต่ถ้าเป็นเศษส่วนจะเป็น73ส่วน100นะคะ นะอ่านว่า 0.73 เขียนเป็นหนังสือ 0.73 นะคะหลังจุดทศนิยมต้องอ่านเรียงตัวเสมอนะคะอย่าลืมนะคะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อนี้มาดูนักเรียนว่า มาทำกันเองบ้างเนาะเรามาลองทำซิ รูปนี้นะคะเป็นรูปอะไรรูปตารางร้อยเหมือนกันนะคะนับดูแถวแรกมีเท่าไหร่นับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แสดงว่าแถวหนึ่งมี10ดังนั้นมีกี่แถวนับซิ1 2 3 4 4แถวแล้วมีแถวย่อยที่ไม่ครบอีกนับซิ1 2 3 4 5 6 6เท่าไหร่คะ ถ้าเป็นเศษส่วนเราเขียนเศษส่วนก่อนเนาะ มันส่วนร้อยถ้าเป็นนี้เท่าไหร่คะ40 40เท่าไหร่46ส่วน100ถ้าเป็นทศนิยมต้องเขียนตัวอะไรคะ ก็ 0.46 ถูกไหม เขียนเป็นตัวหนังสือว่าไง 0.46 ไม่มี10นะ ไม่มี10นะคะ อย่าหลงนะหลังจุดต้องอ่านเรียงตัวเสมอ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปรูปนี้ตารางร้อยเหมือนเดิมถูกไหมมาลองนับซิว่าแถวแรกเนี่ยได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมดกี่แถว1 2 3ช่องนี้ไม่เต็มนะ ข้ามช่อง4 5 6ได้6แล้ว60ใช่ไหมต่อไปนับช่องที่ไม่ครบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นได้เท่าไหร่คะ69ส่วน 100แล้วเรามาเปรียบเทียบเข้าเป็นทศนิยมจะได้เท่าไหร่ ก็คือ 0.69 เด็กๆได้ตามนี้ไหม นะคะเขียนตัวหนังสือก็คือ 0.69 นะคะ 0.69 นะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดที่ 7.4 กันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่ 7.4 นะคะ ข้อ 1 เขียนทศนิยมนะคะ แสดงส่วนที่ระบายสีออกมา มานับกันดีกว่าได้เท่าไหร่คะข้อ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 มีกี่แถว 1 แถว 2 แถว 2 แถวแถวที่ 3 เป็นไงคะ 1 2 3 ดังนั้นได้เท่าไหร่คะเป็นส่วนเขียนเป็นทศนิยมก่อน ตารางร้อยเนาะ ได้เท่าไหร่23แปลงเป็น ทศนิยมคือเท่าไหร่คะ 0.23 ไม่ได้23นะ เป็น 0.23 เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 0.23 นะคะ 0.23 ได้ตามนี้เหมือนครูไหมเอ่ยนะคะเดี๋ยวไปข้อต่อไปนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะนะคะข้อ2นะคะรูปนี้ได้เท่าไหร่มานับซิเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 มีกี่แถวแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 แถวที่ 5 แถวที่ 6 แถวที่ 7 และแถวที่ 8 เต็มไหมคะไม่เต็ม แถวที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 8 ดังนั้นรูปนี้ได้เท่าไหร่คะ 7 18 ส่วน 100 ดังนั้นเขียนเป็นรูปแบบของทศนิยมเป็นเท่าไหร่คะ 0.78 0.78 นะคะ 0.78 ต่อไป เขียนเป็นหนังสือ 0.78 8 นะคะ 0.78 ค่ะ มาถึงข้อต่อไปค่ะ มาถึงข้อ2ใหญ่ที่เขียนอยู่ในรูปทศนิยมครูเอมีเทคนิคเล็กน้อยที่จะบอกเด็กๆในการที่เขียนรูปแบบของทศนิยมเนี่ย มันต้องนับให้ครบ นะคะ ส่วนร้อยต้องเป็นเลข ศูนย์กี่ตัวกี่ตำแหน่งคะ2ตำแหน่งดังนั้นเลขตัวเดียวเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มศูนย์ไปให้ครบ นะคะจะเพิ่มหน้าจะเพิ่มหลังนักเรียนดูดีๆนะคะถ้าเป็นข้อ1เศษ5ส่วนร้อย ถ้าจะเพิ่มต้องเพิ่มไว้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ค่ะ 0.05 เมื่อกี้เราได้ว่า ทำไมถึงต้องเป็น 0.05 เพราะ เมื่อร้อยหาร5แล้ว มันหารไม่เจอมันก็ต้องเพิ่มศูนย์ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเป็นเลขตัวเดียวนะคะแล้วอยู่ในส่วนร้อยก็ต้องเป็น2ตำแหน่งจะเขียนต่อ2ตำแหน่งก็คือ 0.05 นะ 0.05 ต่อไปข้อ2ค่ะมีเทคนิคนิดนึงนิดเดียว เมื่อ7เราเขียนไปก่อน47ค่ะเราเขียน47ส่วนร้อยใช่ไหม ค่ะเขียน47ไปก่อนนับทศนิยมตัว นับ1 2ใส่จุด ถ้าไม่มีให้ใส่0นะคะ ถ้าไม่มีให้ใส่0นะยากไหม เรามาดูอีกข้อหนึ่งเนาะอ่ะต่อไปเราเขียน15ส่วนร้อยเขียน15ไปก่อนนับ1นับ2ใส่จุดเติม0นะคะนี่ที่เทคนิคสังเกตง่ายๆนะคะเวลาเด็กเวลาทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบกันแล้วแต่นะคะนะอ่ะต่อไปข้อนี้เหมือนกัน39ส่วนร้อยนะคะได้39ไปก่อนนะ นับ1นับ2ใส่จุดเติม0นะคะ นะยากไหมไม่น่าจะยากเด็กๆน่าจะทำได้นะ ต่อไป อันนี้ล่ะ ทำไม20ส่วนร้อยไม่ต้องตกใจค่ะใส่ไปเลย20ส่วนร้อยเนี่ยใส่20ไปก่อนและนับ1นับ2ใส่จุดเติม0นะคะ นะ ใครคุยเห็นใครทำแบบฝึกก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่เข้าใจแก้ไขถูกต้องนะคะนะอ่ะมาดูข้อ6ค่ะ อ่ะ75ส่วนร้อยนะใส่75นับ1นับ2ใส่จุดเติม0จบง่ายไหมไม่ต้องมานั่งหารด้วยนะคะเทคนิคครูเอนะจะมีให้กันบ่อยๆนะเดี๋ยวลองดูข้อตอนต่อไปค่ะ นักเรียนคะเรามาถึงแบบฝึกหัดข้อที่3ใหญ่นะคะเขาบอกว่า ลากเส้นแบ่งรูปสี่เหลี่ยม แล้วระบายสี แสดงทศนิยมที่กำหนดให้นะคะเดี๋ยวเรามาทำกัน ข้อ1 ข้อ1ได้เท่าไหร่ ต้องแบ่งจากส่วน10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ตีเลยค่ะ ตีทุก3ตารางเลย นะ หมึกหมดเดี๋ยวเขาเปลี่ยน แบ่งเป็น แนวตั้งและแนวนอน10เท่าๆกันถูกไหมคะ โอเคขออนุญาตตีทั้ง3ตารางพร้อมกันจะได้ไม่เสียเวลา เนาะ ครบแล้ว นะคะเราได้ตารางร้อยทั้ง3ตาราง ข้อที่1ข้อที่1กี่ส่วนเอ่ยนับซิ14แสดงว่า ทั้งแนวตั้งและแนวนอน นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วเท่าไหร่คะ11 12 13 14แค่นี้เอง เด็กๆใช้สีไม้ระบายนะคะ ถ้าสีเมจิอาจจะเลอะไป เพื่อไปซึมมาเดี๋ยวมันจะซึมไปข้างหลัง นะคะ ต่อไปรูปที่2รูปที่2จะเป็นเท่าไหร่คะ73ส่วน100ถูกไหม ตารางนี้แถวหนึ่ง100แถวละ10 10 20 30 40 50 60 70 70เท่าไหร่คะ73 1 2 3อย่าเลยระบายเลยนะคะเวทก็เกือบเลยแล้ว รูปที่2ได้เท่าไหร่73นับ10 20 30 40 50 60 70 71 72 73ยากไหม มาดูข้อ3ค่ะ มาดูข้อ3กันนะ3นี้เท่าไหร่คะ6 6ส่วน100 1 2 3 4 5 6แค่นี้เองเด็กๆทำได้ไหมคะ ยากไหมคะไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเรามา คลิปต่อไปเรามาขึ้นเรื่องของทศนิยม2ตำแหน่งที่มากกว่า1นะคะเดี๋ยววันนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ